ที่ประชุมเห็นชอบให้เลื่อนขึ้นมาพิจารณาก่อน คือเรื่องร่างพระราชบัญญัติกัญชากัญชงพศ ซึ่งเป็นเรื่องที่ สภามีมติตั้งแต่วันพุธที่สี่มกราคมให้เลื่อนขึ้นมาพิจารณาก่อน แล้วเราได้พิจารณากันไปจน การประชุมครั้งที่แล้ว ได้พิจารณา ถึงมาตรา เจ็ดทับสี่ แล้วก็ได้พิจารณาไปเรื่อยๆตามลำดับมาตราจนถึงมาตราสิบเอ็ด ขณะนั้นอยู่ในขั้นตอนการลงมตินะครับหลังจากตรวจสอบองค์ประชุม เรามีองค์ประชุมไม่ครบ ท่านประธานจึงได้สั่งปิด เพื่อมาลงมติมาตราสิบเอ็ดต่อ ในวันนี้ ดังนั้นผมขออนุญาตดำเนินการต่อไปเลยนะครับ เนื่องจากมาตราสิบเอ็ด มาตรานี้ คณะกรรมาธิการเนี่ยตัดออก ดังนั้นผมจะ ต้องขอมติจากที่ประชุมนะครับจะเห็นด้วยกับการตัดมาตราสิบเอ็ดออก ตามคณะกรรมาธิการ หรือจะให้คงไว้ตามร่างเดิม ต้องขอมตินะครับ แต่ก่อนจะ ลงมติต้องมีการตรวจสอบองค์ประชุมอีกครั้งครับตามข้อบังคับ ขอเชิญกรรมาธิการ เข้าห้องประชุม เข้าประจำที่เลยนะครับ เชิญท่านสมาชิก เข้ามาแสดงตนเพื่อตรวจสอบองค์ประชุมก่อนลงมตินะครับ
ท่านประธานครับหนึ่งเจ็ดสามนฤทธิ์ ขำนุรักษ์แสดงตนครับ
ครับ
ท่านประธานครับหนึ่งหกหกธีรชัยพันธุมาศแสดงตนครับ
เต่ากระดองมันเต็ม
ท่านสมาชิกที่เข้ามาแล้วก็กดแสดงตนได้นะครับตอนนี้มีผู้แสดงตนผ่านทางไมโครโฟนสองท่านนะครับ ท่านนฤทธิ์กับท่านธีรชัย ท่านนฤทธิ์กับท่านธีรชัยอย่าใช้บัตรอีกหนึ่งครั้งนะครับตอนนี้สำหรับการแสดงตน
ท่านประธานครับ พิจารณ์สองสี่หนึ่งแสดงตนครับ
ท่านผู้วิจารณ์นะครับ เชิญท่านสมาชิกเข้ามาแสดงตนในห้องประชุมด้วยนะครับ สมาชิก ที่เรามีอยู่ในสภาที่ปฏิบัติหน้าที่ได้มี สี่ร้อยสามสิบสอง ท่านนะครับ เราต้องการองค์ประชุม สองร้อยสิบหก ท่านขึ้นไปนะครับ ตอนนี้มีผู้แสดงตน อยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ท่านนะครับท่านสมาชิกเข้ามาแสดงตนด้วยนะครับ
ท่านท่านประธานที่เคารพครับ ผมฉลาดขามช่วง วันนี้มีช่วงเช้ามีการประชุมคณะกรรมาธิการจำนวนมาก ท่านท่านรอนิดนึงครับท่านประธานครับ ไม่ถึงขนาดห้าสิบสามนาทีครับรอนิดนึงครับ
กรรมการประสานงานช่วย ตามสมาชิกด้วยนะครับอยู่ในห้องประชุมกรรมาธิการ ให้มาลงมติก่อนครับ
สองเจ็ดสามแสดงตนครับ มงคลกิจสุขสินธารานนท์ฮะสองเจ็ดสามแสดงตนครับ
ท่านมงคลกิจนะครับอย่ากดบัตรนะครับ ถ้าแสดงตนทางไมทางไมโครโฟนแล้ว กดบัตรจะซ้ำนะครับ
เมื่อกี้บัตรท่านพิเชษครับ
ท่านท่านประธานที่เคารพครับผมนฤทธิ์ ขำนุรักษ์นะครับผมได้แสดงตนโดยการ ขานไปทีหนึ่งแล้วก็ ผมกลับมาที่นั่งและกดขอขอลบออก หนึ่งนะครับ
ครับท่านนฤทธิ์ที่ขานทางไมโครโฟน ขอถอนแล้วนะครับ กรรมการประสานงาน ช่วยตามท่านสมาชิกที่อยู่ในห้องประชุม ลงมาแสดงตนเพื่อลงมติก่อนนะครับ ขณะนี้เรามีสมาชิกแสดงตน สองร้อย สามท่านบวก ท่านมงคลกิจท่านธีรชัยท่านพิจารณ์อีกสามท่านเป็นสองร้อย หกท่านนะครับ
ครับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมปรีดาบุญเพลิง สองหนึ่งแปดแสดงตนครับ
ครับท่านปรีดาอีกหนึ่งท่านนะครับ
สามเจ็ดสี่แสดงตนครับท่านประธาน
ขอชื่อด้วยครับ สามเจ็ดสี่ชื่อครับ
สมเกียรติชัยวิสุทธิกุลครับ
สมเกียรตินะครับ
ท่านประธานครับผมวิสารเตชะธีรวัฒน์สามเจ็ดเจ็ดครับแสดงตนครับ
ท่านวิสารนะครับ ท่านที่แสดงตนทางไมโครโฟน อย่ากดบัตรนะครับ ครับขณะนี้ มีท่านสมาชิก ได้แสดงตน ผ่านบัตร โดยการกด เสียบบัตรแล้วก็กดแสดงตนทั้งหมด สองร้อยสิบสี่ท่าน บวกกับผู้แสดงตน ผ่านไมโครโฟนนะครับอีกหกท่าน มีท่านวิสารท่านสมเกียรติท่านปรีดาท่านมงคลกิจท่านธีรชัย ท่านพิจารณ์อีกหกท่านก็เป็น สองร้อยยี่สิบท่านครบเป็นองค์ประชุมนะครับขอดำเนินการ ต่อครับเจ้าหน้าที่แสดงผลให้ด้วยนะครับ ครับมีสมาชิกสองร้อยยี่สิบท่านนะครับในห้องประชุม ที่จะลงมติถือว่าครบองค์ประชุมนะครับ ในมาตราสิบเอ็ด คณะกรรมาธิการได้ตัดออก ทั้งมาตรา ดังนั้นต้องถามมติที่ประชุมนะครับ ท่านสมาชิก ท่านใดเห็นด้วยกับคณะกรรมาธิการ ที่ตัดออกทั้งมาตราโปรดกดปุ่มเห็นด้วย ท่านสมาชิกท่านใดไม่เห็นด้วยกับคณะกรรมาธิการ ที่ตัดออกคือให้คงไว้ตามร่างเดิม กดปุ่มไม่เห็นด้วยครับ งดออกเสียงกดปุ่มงดออกเสียงครับ เชิญท่านใช้
สองใช่ไหมสองใช่ไหม
สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนครับ
พี่ปกติสองมาตลอดเวลาพี่กดทำไมเนี่ย
ท่านสมาชิกที่บัตรชำรุดหรือไม่ได้เอาบัตรมาจะลงผ่านไมโครโฟนก็ได้นะครับเชิญเลยนะครับ
ท่านประธานครับพิจารณ์สองสี่หนึ่งเห็นด้วยครับ
ท่านพิจารณ์เห็นด้วยนะครับ ท่านได้กดปุ่มลงคะแนนครบทุกท่านไหมครับ ท่านใดไม่มีบัตรก็ลงทาง ไมโครโฟนได้นะครับ ตอนมีท่านพิจารณ์เห็นด้วยอยู่หนึ่งท่านนะครับ มีอีกไหมครับ กดปุ่มลงคะแนนครบทุกท่านไหมครับ ถ้าครบแล้วขอปิดการลงคะแนนครับ แล้วเป็น มีท่านสมาชิก ท่านใด ที่ลงไม่ทันไม่มีแล้วนะครับเพราะผมปิดการลงคะแนนไปแล้วนะครับ ท่านสามารถลง คะแนนได้หลังจากผมปิดแต่ไม่นับคะแนนนะครับเพียงแต่บันทึกไว้เฉยๆครับ ปิดการลงคะแนนไปแล้วนะครับ แสดงผลได้ครับ ตอนเช็คองค์ประชุมก็ครบนะครับ แต่จำนวนลงคะแนน องค์ประชุม ไม่ถึงจำนวนผู้ลงมติไม่ถึงสองร้อยสิบหก เคยมีคำพิพากษาของศาลฎีกาไว้นะครับ ว่าการเช็คองค์ประชุมครบเสร็จแล้วลงไปลงมติเนี่ย ก็จำนวนต้องครบองค์ประชุมด้วยนะครับ เคยมีศาลฎีกาพิพากษาไว้ด้วยครับเพราะฉะนั้น การลงมติตรงนี้ถือว่าไม่ครบองค์ประชุมนะครับขอบพระคุณครับขอปิดประชุมครับ